ฝันว่าว่ายน้ำเป็นอีกหนึ่งความฝันที่คนไทยมักนำมาเชื่อมโยงกับความเชื่อลางบอกเหตุถึงเหตุการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตไม่ว่าจะฝันว่าว่ายน้ำข้ามฝั่งสำเร็จหรือฝันว่าว่ายน้ำอยู่ในแม่น้ำคลองและทะเลก็ล้วนมีคำทำนายในรูปแบบที่แตกต่างกันแต่ทั้งหมดมีเป้าหมายเพื่อเตือนสติให้ใช้ชีวิตไม่ประมาทมีคำทำนายอย่างไรบ้างติดตามได้ที่นี่ ฝันว่าว่ายน้ำข้ามฝั่งได้สำเร็จ ทำนายว่าใครที่ฝันว่าได้ว่ายน้ำหรือฝันว่าว่ายน้ำข้ามฝั่งจนสามารถขึ้นตลิ่งของอีกฝั่งหนึ่งได้จะหมดเคราะห์หมดโศกพ้นทุกภัยทั้งหลายถือเป็นเกณฑ์มงคลที่จะได้เปิดรับเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตหลังจากเผชิญกับปัญหาและความไม่สบายใจมาเป็นเวลานาน ฝันว่าว่ายน้ำในสระว่ายน้ำในคลองทำนายว่าเป็นความฝันที่ดีในช่วงนี้มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จในเรื่องต่างๆรวมถึงสิ่งที่คิดไว้ก็จะสมหวังสักทีแต่ขณะเดียวกันหากความฝันนั้นเป็นการว่ายน้ำวงเวียนไปมาไม่เข้าฝั่งเสียทีก็ทายว่าอาจเจ็บป่วยหรือมีปัญหาสุขภาพ ฝันว่าว่ายน้ำในทะเลว่ายน้ำในแม่น้ำทำนายว่าการได้ว่ายน้ำหรือสัมผัสน้ำในทะเลหรือแม่น้ำขนาดใหญ่เปรียบเสมือนการชล้างทำความสะอาดที่สื่อถึงการเริ่มต้นใหม่จะได้รับข่าวดีในเรื่องหน้าที่การงานรวมถึงอุปสรรคต่างๆจะผ่านพ้นไป ฝันว่าว่ายน้ำหนีจระเข้ ทำนายว่าในช่วงนี้ให้ระวังเรื่องการมีปากเสียงกับคนใกล้ตัวจะพูดอะไรควรตั้งสติใจเย็นใจเย็นและทบทวนให้รอบคอบเสียก่อนรวมถึงควรเพิ่มความระมัดระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุด้วย ฝันว่าว่ายน้ำสองคนทำนายว่าคุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแต่กว่าจะไปถึงจุดนั้นต้องใช้ความพยายามและเหน็ดเหนื่อยอย่างมาก โดยเฉพาะต้องแข่งขันกับเพื่อนร่วมงานในการเร่งสร้างผลงานที่อาจทำให้คุณมีภาวะความเครียดได้ ความเชื่อเรื่องฝันว่ายน้ำมีเลขเด็ดตัวไหนบ้าง คนไทยจำนวนไม่น้อยมักเชื่อมโยงการฝันว่ายน้ำและเรื่องการเสี่ยงโชคเข้าด้วยกันโดยถือเป็นความเชื่อและวิจารณญาณส่วนบุคคลเลขเด็ดเกี่ยวกับฝันว่ายน้ำได้แก่ สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด สองร้อยสี่สิบเจ็ด และ สามร้อยสี่สิบเจ็ด ทำนายเอาใจสายมูเสริมดวงชะตาให้ปังรุ่งพุ่งแรงในทุกด้านด้วยพลังแห่งองค์เทพหลักฮวงจุ้ยศาสตร์แห่งไพ่ทาโรและศาสตร์พื้นดวงฝังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย